ผมเกลียดคนอียิปต์มากเลย แต่คนมุสลิมที่ดีจะมีอิหร่านที่ผมเห็นแล้วก็มีที่ตุรกี นะครับคนน่ารักนะฮะแล้วก็คนมาเลเซียมุสลิมเนี่ยน่ารักแต่อินโดนีเซียเนี่ยค่อนข้างจะก้ำกึ่งเถื่อนๆหน่อยเพราะว่าเขาก็โดนบีบจากคนจีนเหมือนกัน นะฮะ ตัวเวียดนามเนี่ยจะมีข้อเสียในส่วนของ เรื่องของ โกงได้โกงแต่ท่านอย่าลืมครับว่าคนเวียดนามเป็นคนที่ขยันเพราะเป็นชาติเดียวที่สามารถปลดแอกตัวเองจากเมืองจีนได้ เป็นชาติเดียวที่สามารถทำสงครามกับเมืองจีนจนเมืองจีนยอมเลิกลา ทั้งประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นสงครามฝรั่งเศสเวียดนามเหนือเวียดนามใต้สงครามเวียดนามนะครับคนเวียดนามผ่านสงครามมาเยอะแต่ผมเรียนให้ทราบครับว่าคนเวียดนามมีน้ำอดน้ำทนแต่เนื่องมาจากความเอาตัวรอดทำให้เขาปลูกฝังเรื่องของโกงได้โกงหยิบได้หยิบคล้ายๆคนจีน แต่คนเวียดนามอุปนิสัยของคนเวียดนามมีดีอย่างหนึ่งคือคนเวียดนามเป็นคนที่ให้อภัยคนง่ายมาก คนอเมริกาเนี่ยทิ้งฝนเหลืองลงไปประมาณว่ามีประมาณถึง50ล้านแกลลอนคูณ 4.4 เข้าไปนะครับ50ล้านแกลลอนโดยเฉพาะทางเมืองเวนะครับที่เราเห็นว่าคนเวียดนามผอมหุ่นดีกินแต่ผักไม่ใช่ครับผมเรียนท่านทราบเลยว่าฝนเหลืองหรือว่าซัลเฟอร์ไดออกไซด์เนี่ยนะครับ มีผลทางพันธุกรรมเราจับไม่เป็นไรพี่อายุวัฒน์จับไม่เป็นไรพี่บอยจับไม่เป็นไรพี่ตั้มจับไม่เป็นไรพี่โยจับไม่เป็นไรแต่ลูกเราเป็น นะครับฉะนั้นคนเวียดนามจะมีลักษณะคือตัวแค่แกรนฟันเหลืองไม่กินปาก ร่างกายไม่สมประกอบใบหน้าค่อนข้างจะบิดเบี้ยวไม่เข้ารูปนั่นคือสารพิษผลของสารพิษซัลเฟอร์ไดออกไซด์เมื่อประมาณเดือนตุลาคมปี 2556 นะครับรัฐบาลสหรัฐใช้เงินถึง30ล้านดอลลาร์ในการชำระล้างสารพวกนี้ซึ่งมีอยู่มากทางตอนกลางของประเทศ นะครับแต่ทีนี้นะครับ เรามาพูดถึงเมืองลาว เมืองลาวเนี่ยนะครับจะมีเรื่องของปัญหาเนื่องมาจากบ้านผมเป็นคนอุบลผมจะเคยจ้างเด็กเด็กน้อยคนลาวไว้เยอะ แล้วปรากฏว่าครับคนลาวเนี่ยจะมี ข้อเสียคือเรื่องของ ความไม่ค่อยอยู่กับที่ ความไม่ค่อยจงรักภักดีเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับเปลี่ยนไปเรื่อยๆแม้แต่นี่คือสาเหตุที่ทำไมในบัตรประชาชนลาวต้องระบุว่าแต่งงานหรือโสด โดยปกติแล้วนะครับ 70% ของประชาชนลาวไม่ได้แต่งงานครั้งเดียว นะครับไม่ได้แต่งงานครั้งเดียวถามได้เลยว่าคุณแต่งงานมากี่ครั้งเพิ่งหย่ากำลังจะแต่งใหม่ จริงๆแต่ถ้าไกด์ลาวเนี่ยถามเวลาส่วนมากเขาก็จะเมคตัวเองว่าฉันยังไม่แต่งงานฉันยังไม่แต่งงานนะครับส่วนมากไกด์ลาวจะเป็นอย่างนี้แต่เรื่องของทรัพยากรธรรมชาติเขาค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์มีกระทั่งเหมืองทองคำ นะฮะแล้วก็คนลาวจะมีอุปนิสัยคล้ายๆกับคนไทยก็คือรักสนุก นะครับมีความสนุกสนานมีความเป็นกันเองพร้อมที่จะเลี้ยงข้าวท่านไปเนี่ยเขาเลี้ยงข้าวได้ท่านจนท่านเลี้ยงท่านได้จนมันตายแต่ห้ามให้คนลาวยืมเงิน เพราะถ้าให้คนลาวยืมเงินจะมีกรณีเกิดการทวงบุญคุณขึ้นมาทันที คนพม่านะครับคนพม่าเนี่ยจะติดเรื่องของรัฐบาลเนี่ยไม่มีเสถียรภาพนะครับไม่มีเสถียรภาพคือยังอยู่ในลักษณะของสั่นคลอนแต่ผมเรียนให้ทราบเลยว่าหนึ่งในพม่าเนี่ยเป็นประเทศที่ผมอยากไปผมชอบไปที่สุด มีญี่ปุ่น ฮ่องกงพม่าแล้วก็ตุรกีนี่คือ4ประเทศที่ผมชอบนะครับพม่า